ประวัติกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่สี่ มีอัตราการจัดยุทโธปกรณ์ เจ็ด หนึ่งห้า โดยมีที่ตั้งณค่ายจิรประวัติ อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ และใช้นามย่อของหน่วยคือ รสี่พันหนึ่ง ภารกิจคือ หนึ่ง เข้าประชิดข้าศึกโดยใช้อำนาจการยิง และดำเนินกลยุทธ์เพื่อจับและทำลายข้าศึก สอง ผลักดันข้าศึก การเข้าตีข้าศึกโดยการยิงและการรบระยะประชิด วิวัฒนาการของหน่วย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด กองทัพบกได้จัดตั้งกรมทหารราบที่หก เป็นหน่วยในอัตราของกองพลที่หก มณฑลนครสวรรค์ ตั้งอยู่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงข้ามกับค่ายจิรประวัติในปัจจุบัน เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ได้ตั้งชื่อว่ากรมทหารราบที่เจ็ด เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จากกรมทหารราบที่เจ็ด แปรสภาพเป็นกรมทหารราบที่สิบเอ็ด เมื่อ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ขึ้นตรงต่อจังหวัดทหารบกนครสวรรค์ ตามคำสั่งที่ กห เก้าสี่ทับเจ็ดหกเก้าเก้า และมีที่ตั้งอยู่ณฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา คือบริเวณค่ายจิรประวัติในปัจจุบัน เมื่อ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ตามคำสั่งกองทัพบกพิเศษลับที่ สองสี่ศูนย์ การเตรียมการจัดกำลังตามอัตรากองพัน แปดสิบเก้า การยุบหน่วยตามอัตรากองพัน แปดสิบหก และการปรับความเข้าใจในการยุบหน่วย รอพันยี่สิบแปด ได้แปรสภาพเป็นกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่สี่ ซึ่งดำเนินการได้เสร็จเรียบร้อยเมื่อ สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า การเปลี่ยนนามหน่วยที่ผ่านมา เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เป็นกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่สิบสี่ เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เป็นกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมผสมที่สี่ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่สี่ จนกระทั่งปัจจุบัน เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ปรับเป็นอัตราโครงตามคำสั่งกองทัพบกลับเฉพาะที่ หนึ่งเก้าสี่ทับสามศูนย์ เรื่องแก้อัตราการจัดและยุทโธปกรณ์ ครั้งที่ สิบเอ็ด ลง ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ เมื่อ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ปิดการบรรจุกำลังพลของหน่วยตามคำสั่งกองทัพบกลับเฉพาะที่ สามสี่ทับสามหก ลง สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก เมื่อ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นการบรรจุกำลังพลเป็นหน่วยพันรอเบา อัตราการจัดยุทโธปกรณ์ เจ็ดขีดสามห้า ตามคำสั่งกองทัพบกลับเฉพาะที่ สามศูนย์ทับห้าห้า ลง สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การปฏิบัติงานที่สำคัญโดยมีภารกิจสร้างชื่อเสียงให้กับหน่วยและเป็นที่ไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ไทยเกิดกรณีพิพาทขึ้นกับอินโดจีนหลายเรื่องหลายประการ ส่วนมากเป็นทางรัฐบาลฝรั่งเศสในอินโดจีน ปฏิบัติไปในทำนองดูเกียรติชาติ เป็นต้นว่าได้ส่งเครื่องบินล้ำเข้ามาในแดนไทย จับคนไทยไปกักขังโดยไม่มีเหตุผล เหตุการณ์เหล่านี้สร้างความเจ็บแค้นให้แก่ชาวไทยอย่างยิ่ง ประชาชนชาวไทยได้พร้อมใจกันเดินขบวน เรียกร้องขอดินแดนไทยที่ฝรั่งเศสครอบครองไปตั้งแต่รศหนึ่งร้อยสิบสองเป็นต้นมา รัฐบาลไทยในสมัยนั้นได้ขอเจรจากับฝรั่งเศสในอินโดจีน แต่ตกลงกันไม่ได้ จึงเกิดการรบกันขึ้นโดยใช้กำลังกองทัพไทยในนามรพันยี่สิบแปดบุกเข้ายึดตำบลสำคัญต่างๆในอินโดจีน ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ผลการปฏิบัติเข้ายึดตำบลสำคัญต่างๆได้อย่างรวดเร็ว สมความมุ่งหมายของผู้บังคับบัญชาจนได้รับเกียรติชื่อว่ากองพันสายฟ้าแลบ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ได้ส่งทหารไปร่วมรบในสงครามมหาเอเชียบูรพา ตั้งแต่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เมื่อ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ญี่ปุ่นได้ส่งกำลังเข้ายึดประเทศต่างๆ ในเอเชียและได้ส่งกำลังกองทัพขึ้นประเทศไทย เพื่อบุกไปยังประเทศพม่าและสิงคโปร์ ในระยะแรกทหารไทยได้ทำการต่อสู้อย่างรุนแรง กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่สี่ ได้ร่วมรบในสงครามมหาเอเชียบูรพา ตั้งแต่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จัดตั้งทกยุทธวิธีที่ สามสี่สี่หนึ่ง เข้าปฏิบัติการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในพื้นที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ และปฏิบัติการตามแผนยุทธการผาเมืองเผด็จศึก หนึ่ง และ สอง ตั้งแต่ สาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ประกอบด้วยกำลังพลรวมทั้งสิ้น ห้าร้อยสิบเจ็ด นาย โดยมีพันโทจิรศักดิ์วัฒนาวงศ์เป็นผู้บังคับกองพันในการปฏิบัติการกวาดล้างครั้งนี้ มีการสูญเสียชีวิตนายทหารหนึ่งนาย นายสิบสองนาย และพลทหารเก้านาย รวม สิบสอง นาย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยสามสิบสอง จัดกำลังสองกองร้อยสมทบกับกองพันผสม เข้าปฏิบัติหน้าที่ป้องกันประเทศบริเวณชายแดนระหว่างประเทศไทย และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว อำเภอชาติการ จังหวัดพิษณุโลก การเข้าร่วมกับต่างประเทศที่สำคัญ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ได้ส่งทหารไปร่วมรบในสงครามมหาเอเชียบูรพา ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ส่งทหารไปช่วยสหประชาชาติทำการรบณประเทศเกาหลีใต้ รวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด ผลัด โดยมีกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่สี่ เข้าร่วมภารกิจด้วย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ จัดกำลังไปปฏิบัติราชการสงครามณประเทศเวียดนาม รวม สี่ ผลัด เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จัดเจ้าหน้าที่ร่วมกับสหประชาชาติ อันมิส กองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจ ณ สาธารณรัฐเซาท์ซูดานจำนวน ห้า นาย ปัจจุบันกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่สี่ จัดกำลังปฏิบัติภารกิจป้องกันชายแดน จังหวัดตาก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกอบด้วย หนึ่งกองบังคับการควบคุม หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สี่ และ หนึ่งกองร้อยทหารราบ รับผิดชอบอำเภอพบพระ จังหวัดตาก นอกจากนี้ยังได้จัดกำลังหนึ่งกองร้อยช่วยเหลือประชาชน
คือมือที่โอบกอด ประชาชน ผู้ทุกข์ทน
และชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนทุนอาสาสามศูนย์หก
คือมือที่ฉุดผู้คน ให้ลุก
จากอดีตจนถึงปัจจุบัน
ขึ้นยื
กาลเวลาได้เปลี่ยนไป
น ด้วยใจที่แข็งดังเพชร
หลายสิ่งได้เปลี่ยนไป ผู้คนต่างเปลี่ยนไปตามกาลเวลา
เพื่อพิชิตภัยพา
บ้างก็เสียชีวิต
คือใจที่คอยประสานรักให้ชุมชน
บ้างก็พิการ บ้างก็ยังอยู่ แต่มีสิ่งหนึ่งซึ่งยังคงอยู่ และคงอยู่ตลอดไป
คือใจที่แนบแน่น
ก็คือประวัติศาสตร์ของกองพันทหารราบที่หนึ่ง
กับแผ่นดินทุกแห่งหน
กรมทหารราบที่สี่ จงเรียกพวกเราว่า
คือใจที่ชูไตรรงค์ของไทยให้ยัดยืน
นักรบกองพันสายฟ้าแลบ
เราคือทหารกล้า ของพระมหากษัตริย์